ทำไมคนบางคนถึงก้าวหน้าเร็วในโลกนี้ มีคนมากมายที่ทำงานหนักและทุ่มเท ทำให้ได้รับความก้าวหน้าเร็วกว่าคนอื่น มีหลายทักษะที่จำเป็นสำหรับความสำเร็จ เช่น การสื่อสารที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและลูกค้า ทักษะการแก้ปัญหา เพื่อหาทางออกให้กับปัญหาที่ความท้าทาย การทำงานเป็นทีมเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกัน และทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ฟังเรื่องนี้ บริษัทแห่งหนึ่งมีพนักงานฝึกหัดสาวชื่อมาเบล เธอเป็นคนขยันเรียนรู้เร็ว และมีความกระตือรือร้นในการทำงานเสมอ วันหนึ่ง หัวหน้าให้งานที่สำคัญมาก เป็นโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความสามารถในการวิเคราะห์และการแก้ปัญหาอย่างมาก เธอใช้เวลาทั้งหมดทุ่มเทกับงานนี้ มาเบลศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด วางแผนอย่างรอบคอบ และทำงานอย่างเต็มที่ เมื่อถึงวันเสนอผลงานมาเบลทำได้ดีอย่างน่าประทับใจ เธอสามารถอธิบายข้อมูลได้อย่างชัดเจน และตอบคำถามได้อย่างมั่นใจ ความขยัน ความอดทน การไม่ยอมแพ้ และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เป็นคุณสมบัติที่สำคัญในการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน